สวัสดียาม เช้าครับผม วันนี้ผมก็สิพามายามเบ็ดครับใส่เบ็ดเหยื่อเขียดครับ เอามาเบิ่งใส่เบ็ดเหยื่อเขียดครับมื้อนี้ หมายเขาก็เป็นลำห้วยครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นลำห้วยครับ ช่วงนี้ต้องใส่จำกัดหม่องนะครับ ปลาย่ามนี้ครับบ่คือย่ามฝนครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับ นะครับ เรามาลุ้นกัน มีปลาถึงเฮาบ่ครับ ปลากับบ้อนดีอยู่ครับพี่น้อง เห็ดเนื้อเขียดครับ โอ้นั่งนี่เหยื่อหายครับ บ่มีโตครับผม ครับเหยื่อหายครับ เบื้องหลังต่อไปครับ หลังต่อไปครับ ยังอยู่ครับ หลังนี้บ่โดนครับ นี่ครับอากาศยามเช้าครับ หมายห้วยธรรมชาติครับน้ำขอนครับลงมาเรื่อยๆครับ นี่ครับอยู่คนละฝั่งครับ ลุ้น น้ำกันอีกครับ ใส่ปลาย่ามแรงค่อยได้ปนมาครับ โอ้หลังนี้โดนนะครับเห็นนะครับนี่ โดนครับโดน นี่ครับ โดนครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย เห็นนะครับเด้อ นี่ครับ ใส่งามเลยครับ ส่วนครับ ใส่งามเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาแป๊บนึงครับ หุ่นหลังต่อไปครับ นี่ครับไหมธรรมชาติครับ หลังนี้บ่ถือครับ ห้วยกินเหยื่ออยู่ครับ เดี๋ยวบ่ถือครับพี่น้อง เอาเบื้องหลังต่อไปครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับ เขียดยังดินแนวๆอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยว หลังต่อไปครับ หลังนี้โดนครับโดนโดน นี่ครับ ใส่ป่านาแรงครับโอ้ในรุ่นเลยครับนั่น นี่ครับ ป่าคอแล้วครับ ใส่งามนะครับ นี่ครับ ใส่งามนะครับ ป่าย่ำนี่จะกิน เหยื่อเขียดนะครับ ถ้ามีเหยื่อไปใส่นี่บ่พลาดครับย่ำนี่ป่า ใส่ง่ายกว่าหนาฝนครับแต่ว่าป่าอยู่จำกัดมองครับพี่น้องสองแต้มนะครับ ลุ้นทำกันหลังต่อไปครับพี่น้องนี่ครับ ไม้ของเฮาครับ ไม้ น้ำบ่หลายครับ หลังนี้เป็นยังไงครับนี่ โอ้หลังนี้ หลุดครับพี่น้องโอ้เสียดายครับ หลุดครับ ใส่มือขึ้นนี่ครับมือขึ้นนี่ฝนตกครับ ฝนตกมือขึ้น ฟ้าห้องหลายก็เลยบอกทายครับผม มาทายพี่น้องเขาเบิ่งครับเลยทายยามมื้อเช้าครับ ตอนไม่ยามเนาะครับ ฟ้าห้องครับ ฟ้าไม่ฝนไม่ครับ ย่านครับ เลยบริทายพี่น้องเขาเบิ่งครับ หลังนี้เนาะครับนี่โอ้ ข่าวมากกว่าอยู่นี่เลยครับ โอ้หลังนี้โอ้นึกว่ามันหลุดครับพี่น้องบ่หลุดครับบ่หลุดโอ้ใส่งามเลยครับนี่ บ่หลุดบ่หลุดโอ้งามเลยครับ นี่ครับโอ้ ใส่ปลาหนานี่ครับ ใส่บักงามเลยครับอ้วนบึกเลยครับ นี่ครับโอ้อ้วนบึกเลยครับตัวนี้ โอ้ผมนึกว่ามันหลุดเลยครับพี่น้อง นี่ครับนี่ ใส่ปลาหนาหนังต่อไปครับนี่ครับ มาถือแล้วครับหลังนั้นเดี๋ยวเบิ้ง ใส่ปลาหนาเลี้ยงใส่ง่ายครับ ใส่ง่ายครับพี่น้องปลาหนาเลี้ยงเพราะว่ามันจะอยู่จำกัดหม่องเลยครับ จำกัดหม่องเขาก็ใส่ง่ายครับ นี่ตัวมัน กินเนื้อเขาเลยครับ เนื้อเขียดครับ เป็นแล้วเบิ้ง หลังต่อไปกันเลยครับ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ โอ้หลังที่ตัวที่สามผมนึกว่ามันหลุดครับพี่น้อง โอ้อยู่อยู่ครับตัวใส่งามกว่าหมูเลยครับ นี่ครับน้ำก็สีน้อยๆประมาณนี้แหละครับ ทางนี้ก็บ่โดนครับ ใส่ปลามันบ่ขึ้นมาสูงครับพี่น้อง ผมก็เดาบ่ถือคือกันครับ เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปครับ ใส่เบ็ดสิบกว่าหลังครับ ใส่ง่ายครับปลาย่ำนี่ครับ หาอยู่หากินแบบบ้านเขาครับ ใส่เบ็ดเหยื่อเขียดครับ หลังนี้ครับบ่โดนครับ บ่โดนครับบ่โดน เดี๋ยวไปเบิ้งหลังต่อไปนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ น้ำห้วยครับมีป่าบ่กันนี่ครับ เราเบิ้งหลังต่อไปครับ นี่ครับไม้ของเขาครับเป็นน้ำขวดขวดนั่นสิแหละครับ ทางนี้บ่ถือครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเบ็ดแป๊บหนึ่งนะครับ ได้สิเบิดแล้วล่ะครับเบ็ดสิบกว่าหลังครับที่ผมใส่มือ เบิ้งหลังต่อไปครับ นี่ครับ เหยื่อเบิดครับแต่ว่าบ่มีตัวครับเลยสิ กินเหยื่อเขาครับ นี่ครับเบื้องหลังต่อไปครับโอ้ป่าบอนดีอยู่ครับ ป่าย่ำนี่สิใส่ง่ายครับ แล้วก็ ใส่ง่ายครับก็หนาฝนครับเพราะว่าป่าจะอยู่จำกัดหม่องนะครับ เหยื่อเขียดเหยื่อแมงจีซ้อน นักมาใส่เลยครับ หน้านี่ ถ้าหาเหยื่อแมงเมาได้นี่ดีดีเลยครับใส่เบ็ดย่ำนี่ครับ ดี ปลาดุกครับย่ำนี่ ถ้ามีเหยื่อแมงเมาครับ ถ้าผมมีแมงเมาเลยผมจะไปใส่ซุเบิ้งครับพี่น้อง เหยื่อแมงเมากินดีครับหน้านี่ รับรองได้ผลแน่นอนครับใส่เบ็ดเหยื่อแมงเมาครับ เบื้องหลังต่อไปครับ เบ็ดเขาใกล้สิเบิดแล้วครับ มาโดนครับ นี่ครับ เหยื่อร้อนครับ เหยื่อเบิด ได้จะเป็น หลังสุดท้ายแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ้งกันครับ นี่ครับหลังสุดท้ายครับ มาถือครับ เหลืออีกหลังหนึ่ง บ่โดนครับ หมายห้อง ลองสรุปกันครับว่าได้จากแต้มครับ สรุปครับมื้อนี้เบ็ดสิบกว่าหลังครับได้สามแต้มงามๆเลยครับ เนี่ยเบ็ดเนี่ยเขียดเนาะครับ นี่ครับ สามแต้มงามเลยครับแจงอิ่มเลยครับมื้อนี้ แจงอิ่มเลยครับ หมายครับ มาคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ผมจะทำคลิปต่อๆไปน้ำนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม